เจาะลึก 7 วิธีในการดูคนของขงเบ้ง สวัสดีค่ะดิฉันบัณฑิตา พานจันทร์ ข้อที่ 1 ยุแย่ด้วยเรื่องร้ายดี เพื่อดูความตั้งมั่นของคน ขงเบ้งถือว่าเป็นตัวพ่อในเรื่องการอ่านคนนะคะ ถ้าคิดจะหลอกขงเบ้งบอกเลยว่ายากมาก หนึ่งในเทคนิคที่เขาใช้บ่อยที่สุดก็คือ ยุแย่ด้วยเรื่องร้ายดี เพื่อดูว่าใครที่มั่นคงจริง หรือใครที่แค่เก๊กเฉยๆ ถ้าอยากรู้ว่าใครเป็นคนที่ไว้ใจได้ หรือว่าใครเป็นพวกที่พร้อมหักหลังถ้าเงินถึง ก็ให้ลองใช้เทคนิคนี้ดูนะคะ และนี่ก็คือตัวอย่างสุมาอี้กับแผนลองใจของโจโฉ เรื่องของเรื่องก็คือสุมาอี้เป็นขุนพลที่ฉลาดมาก แต่โจโฉก็เป็นคนที่ขี้ระแวง สัญชาตญาณบอกว่าไอคนนี้มันน่ากลัว ถ้าฉันตายมันอาจจะหุบอำนาจก็เป็นได้ โจโฉก็เลยให้วิธีในการให้อำนาจกับสุมาอี้แบบจัดเต็ม เพื่อดูว่ามันจะหลุดฟอร์มหรือเปล่า ถ้าสุมาอี้ตื่นเต้น อวดอำนาจมากเกินไป ก็แปลว่าในใจมันคิดการใหญ่ อันนี้โจโฉก็พร้อมเชือด แต่ถ้าสุมาอี้นั่งนิ่งทำตัวเป็นลูกน้องดีเด่นแบบข้าก็แค่ข้ารับใช้ไม่ได้คิดอะไรเลย แบบนี้โจโฉก็จะวางใจ สุมาอี้รู้ทันเกมนี้นะคะ ก็เลยเล่นบทความซื่อสัตย์มาก ไม่เคยโวยวาย ไม่เคยทำตัวเกินหน้าเกินตา มีแต่ก้มหน้าก้มตาทำงานแบบสุดชีวิต จนโจโฉเริ่มคิดว่า คนเนี้ยคงจะไม่ได้คิดที่จะกบฏหรอก แต่พอเวลาผ่านไป10 ปี ตระกูลโจโฉถูกสุมาอี้ยึดอำนาจเรียบร้อยค่ะ หลอกให้ทุกคนตายใจแล้วก็รอเวลาตลบหลังอย่างแนบเนียน และข้อคิดก็คือว่าคนที่อดทนได้ขนาดนี้น่ากลัวมากนะคะ คนที่ดูเรียบร้อยที่สุดอาจจะเป็นเสือซุ่มที่รอขย้ำทีเดียวก็เป็นได้ ต่อมาค่ะ เล่าปี่ถูกยุจากซุนกวนและก็โจโฉ แต่ก็ใจแข็งมาก เล่าปี่เป็นคนที่มีอุดมการณ์สุดๆ เขาไม่ยอมให้ใครเปลี่ยนแนวทางตัวเองได้ง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม อย่างตอนที่โดนโจโฉมายุ โจโฉถือว่าเป็นคนที่ฉลาดมากนะคะ และก็รู้ว่าเล่าปี่เป็นคนที่มีศักยภาพ เขาเลยพยายามที่จะโน้มน้าวว่าเลิกสร้างอาณาจักรของตัวเองเถอะ มาสวามิภักดิ์กับข้า แล้วข้าจะให้ตำแหน่งที่ใหญ่โต แต่เล่าปี่ปฏิเสธชัดเจนว่า เขาต้องการสร้างแผ่นดินของตัวเอง ไม่ใช่เป็นแค่ขุนพลของใคร แม้ว่าโจโฉจะใช้อำนาจและเงินทอง แต่เล่าปี่ก็ไม่ได้หวั่นไหว ตอนที่โดนซุนกวนยุ ซุนกวนเองก็พยายามที่จะโน้มน้าวเล่าปี่ให้ร่วมมือกับตน โดยเสนอให้ไม่ต้องรบกัน แค่เป็นพันธมิตรกันแบบจริงจัง แล้วก็แบ่งอำนาจให้ เล่าปี่ก็ปฏิเสธเหมือนเดิม เขาบอกว่าเขาไม่ได้อยากเป็นแค่เงาของใคร แต่เขาต้องการสร้างเป็นของตัวเอง ข้อคิดนี้ก็คือว่าคนที่มีอุดมการณ์จริงๆ จะไม่หวั่นไหวกับอำนาจหรือว่าผลประโยชน์ คนแบบนี้ล่ะค่ะที่มีความมั่นคง ต่อมาเป็นเรื่องของลิโป้กับการถูกยุแย่ ลิโป้เป็นตัวอย่างของคนที่ไม่ได้มีหลักการ ใครให้ผลประโยชน์เยอะกว่าก็ไปอยู่กับคนนั้น ตอนที่อยู่กับต่างโต๊ะ ลิโป้ในตอนแรกก็เป็นลูกน้องของต่างโต๊ะ แต่พออ้องอุ่นมายุว่าต่างโต๊ะมันใช้แกเป็นเครื่องมือ แกไม่คิดจะเอาอำนาจมาเป็นของตัวเองบ้างหรอ ลิโป้ก็คิดอยู่แป๊บหนึ่ง แล้วก็ตัดสินใจหักหลังต่างโต๊ะฆ่าเจ้านายตัวเอง ตอนที่อยู่กับโจโฉ ลิโป้ก็เคยไปร่วมมือกับโจโฉแต่พอมีคนยุว่าทำไมไม่ยึดอำนาจโจโฉซะเลยล่ะลิโป้ฟังแล้วก็เอาด้วยสุดท้ายโดนจับประหารข้อคิดนี้นะคะก็คือว่าคนที่ไม่มีความมั่นคงพร้อมที่จะเปลี่ยนข้างไปเรื่อยแล้ววันหนึ่งก็จะทรยศคุณเหมือนกันต่อมานะคะก็คือจูล่งกับการถูกทดสอบจากขงเบ้งจูล่งเป็นแม่ทัพที่ขึ้นชื่อเรื่องของความจงรักภักดีมากที่สุดในสามก๊กขนาดขงเบ้งเองยังเคยลองใจเขาด้วยการส่งไปทำภารกิจที่ดูเป็นไปไม่ได้ขงเบ้งให้จูล่งนำกองทัพไปตั้งรับศัตรูพร้อมกับคำสั่งที่ว่าห้ามถอยเด็ดขาดวันนั้นศัตรูมาเยอะมากจูล่งบาดเจ็บหนักแต่ก็ยังยืนหยัดสู้ต่อหลังจากที่จบศึกขงเบ้งชมว่าเจ้านี่แหละคือแม่ทัพที่ข้าไว้วางใจได้มากที่สุดและข้อคิดจากเรื่องนี้ก็คือคนที่ซื่อสัตย์จริงๆจะรักษาสัจจะไม่เปลี่ยนแปลงแม้ในสถานการณ์ที่กดดันที่สุดสรุปนะคะก็คือคนที่มีหลักการจะไม่หวั่นไหวง่ายๆแม้ว่าจะถูกยุแย่ให้เปลี่ยนจุดยืนคนที่ซื่อสัตย์ก็จะไม่เปลี่ยนข้างเพื่อผลประโยชน์คนที่ฉลาดและอดทนก็จะรู้ทันเกมและก็รอจังหวะที่เหมาะสมได้ฉะนั้นนะคะถ้าอยากจะรู้ว่าใครสามารถไว้วางใจได้ก็ลองทดสอบเขาด้วยวิธีของขงเบ้งดูแล้วคุณจะรู้ว่าใครเป็นเพื่อนแท้และใครที่แซงทำข้อ 2 ติเตียนกล่าวโทษให้จนมุมเพื่อดูไหวพริบในการเอาตัวรอดขงเบ้งบอกไว้นะคะว่าถ้าอยากรู้ว่าใครมีไหวพริบจริงไหมให้ลองกดดันเขาด้วยคำพูดที่ท้าทายหรือว่ากล่าวโทษให้เขาเจอสถานการณ์ที่ต้องใช้สติปัญญาในการแก้ไขถ้าเขารับมือได้แบบมีชั้นเชิงก็แปลว่าเขาเป็นคนฉลาดแต่ถ้าตอบโต้แบบใช้อารมณ์หรือว่าโทษคนอื่นนั่นแปลว่าเขาขาดวุฒิภาวะมาดูตัวอย่างจากสามก๊กกันนะคะที่เขาใช้เทคนิคนี้ในการลองใจคนอย่างกวนอูก็เป็นแม่ทัพที่ได้ชื่อว่าซื่อสัตย์ที่สุดในสามก๊กแม้ว่าเขาจะเจอกับความยากลำบากแค่ไหนก็ตามแต่ก็ไม่มีวันเปลี่ยนใจจากเล่าปี่ตอนที่กวนอูพ่ายศึกและก็ถูกจับตัวไปที่แคว้นง่อซุนกวนก็ลองใจเขาด้วยการกล่าวโทษและก็กดดันให้จนมุมซุนกวนพูดด้วยน้ำเสียงเยาะเย้ยว่าทำไมไม่มาอยู่กับข้าแทนข้าก็ดีต่อท่านนะถ้าท่านมาเป็นขุนนางของข้าข้าจะให้เกียรติยิ่งกว่าที่เล่าปี่ให้ซะอีกแล้วกวนอูก็ตอบกลับอย่างนิ่งสงบว่าข้าเกิดเป็นข้าของเล่าปี่ก็ตายเป็นข้าของเล่าปี่ถึงแม้ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ที่เสียเปรียบสุดๆกวนอูก็ยังรักษาจุดยืนของตัวเองไม่แสดงอารมณ์ร้อนไม่หวั่นไหวกับข้อเสนอที่ดูดีของซุนกวนแต่ก็กลับมายืนยันในความซื่อสัตย์ของตัวเองข้อคิดนะคะก็คือว่าคนที่มีไหวพริบและก็มั่นคงจะไม่หวั่นไหวต่อคำกดดันคนที่ตอบโต้อย่างมีชั้นเชิงก็จะไม่ใช้อารมณ์ตอบกลับแต่จะใช้คำพูดที่เฉียบขาดเพื่อปิดประเด็นต่อมานะคะก็คือขงเบ้งได้ทดสอบแม่ทัพด้วยการติเตียนต่อหน้าคนอื่นขงเบ้งเป็นคนที่ชอบลองใจคนโดยเฉพาะแม่ทัพของตัวเองเพื่อดูว่าใครมีความอดทนและก็ไหวพริบในการรับมือกับความวิจารณ์เหตุการณ์แรกขงเบ้งต่อว่าแม่ทัพกลางที่ประชุมว่าท่านนำทัพไปแล้วกลับมาพร้อมกับความพ่ายแพ้ ท่านมีหน้ามาพูดอะไรอีกหรือแม่ทัพบางคนโมโหและก็เถียงกลับทันทีจนขงเบ้งรู้ว่าคนนี้เป็นคนอารมณ์ร้อนและก็อาจจะไม่เหมาะกับการทำภารกิจสำคัญแต่บางคนกลับสงบสติอารมณ์และก็ตอบกลับด้วยเหตุผลบอกว่ากระหม่อมยอมรับผิดแต่ขอให้ท่านได้ฟังแผนการของกระหม่อมก่อนเพราะเรายังมีโอกาสพลิกสถานการณ์ได้พอขงเบ้งได้ฟังแล้วจึงรู้สึกว่าแม่ทัพคนนี้เป็นคนที่มีไหวพริบดีไม่ใช่คนขี้โมโหแต่สามารถหาทางออกได้แม้ว่าจะถูกกดดันอย่างหนักข้อคิดนะคะก็คือว่าคนที่ตอบสนองต่อคำวิจารณ์ด้วยเหตุผลแทนที่จะใช้อารมณ์เป็นคนที่สามารถรับมือกับสถานการณ์ยากๆได้ดีขงเบ้งเขาได้ใช้วิธีนี้เพื่อเลือกคนที่เหมาะสมกับงานใหญ่ส่วนซุนกวนค่ะถูกโจโฉดูถูกแต่ก็พลิกกลับมาได้ซุนกวนเป็นผู้นำของแคว้นง่อแล้วก็ถูกมองว่าเป็นผู้นำเด็กเพราะตอนที่ขึ้นครองอำนาจนะคะเขายังมีอายุที่น้อยมากโจโฉก็เลยลองใจและก็กดดันด้วยการพูดจาถากถางว่าเด็กหนุ่มแบบเจ้าจะเป็นผู้นำได้ยังไงเจ้าคิดว่าจะต่อกรกับข้าได้จริงหรือแทนที่ซุนกวนจะอารมณ์เสียหรือว่าโต้กลับแบบใช้อารมณ์เขากลับยิ้มและก็ตอบกลับไปว่าเด็กหนุ่มอาจจะอ่อนประสบการณ์แต่ก็สามารถเรียนรู้ได้และคนของข้าก็พร้อมที่จะสนับสนุนข้าเสมอคำพูดของซุนกวนทำให้ขุนนางของแคว้นง่อเห็นว่าเขามีสติและก็มีไหวพริบไม่ตกหลุมพรางของโจโฉที่พยายามกดดันเขาข้อคิดจากเรื่องนี้ก็คือว่าคนที่มีไหวพริบจะไม่หลงกลไปตามเกมของคนอื่นการตอบกลับแบบใจเย็นทำให้ดูมีวุฒิภาวะและก็ได้รับความเคารพจากคนรอบตัวส่วนลิโป้ถูกติเตียนแล้วก็โต้ตอบแบบผิดพลาดสุดท้ายก็ต้องพาตัวเองไปตายลิโป้ขึ้นชื่อว่าเป็นแม่ทัพที่ฝีมือดีที่สุดแต่ปัญหาก็คือเขาขาดไหวพริบแล้วก็ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ครั้งหนึ่งโจโฉกล่าวโทษลิโป้ว่าทรยศหลายครั้งและก็ไม่ควรได้รับโอกาสอีกถ้าลิโป้ฉลาดเขาก็ควรตอบกลับด้วยคำพูดที่แสดงความสำนึกผิดหรือเจรจาให้ตัวเองรอดแต่ลิโป้กลับเถียงเสียงดังว่าถ้าข้าได้ม้าและอาวุธข้าจะพิสูจน์ให้ดูว่าข้ายังสู้ได้คำตอบแบบนี้ทำให้โจโฉรู้นะคะว่าลิโป้เป็นคนใจร้อนและก็เป็นภัยต่อเขาแน่นอนสุดท้ายแล้วลิโป้เลยถูกประหารข้อคิดจากเรื่องนี้ก็คือว่าบางครั้งการตอบโต้ด้วยอารมณ์ไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาแต่มันทำให้แย่ลงถ้าต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่เสียเปรียบการเลือกคำพูดที่เหมาะสมก็สำคัญมากนะคะสรุปก็คือว่าคนที่ฉลาดเขาจะใช้คำพูดที่มีชั้นเชิงในการตอบกลับแล้วก็ไม่ได้ใช้อารมณ์ในการแก้ปัญหาคนที่มีวุฒิภาวะจะรับมือกับคำวิจารณ์แบบมีเหตุผลคนที่ขาดสติจะโต้ตอบด้วยอารมณ์หรือว่าโทษคนอื่นซึ่งมักจะทำให้สถานการณ์แย่ลงต่อมาข้อ3ก็คือสอบถามกลยุทธ์เพื่อดูสติปัญญาขงเบ้งบอกว่าอย่าเชื่อว่าใครฉลาดแค่เพราะว่าเขาพูดเก่งถ้าอยากรู้ว่าใครมีหัวคิดจริงหรือเปล่าให้ลองถามเขาถึงวิธีในการแก้ปัญหาหรือว่ากลยุทธ์บางอย่างแล้วดูว่าเขาจะตอบแบบมีเหตุผลหรือไม่ บางคนดูเหมือนจะฉลาดนะคะแต่พอถามถึงแผนการจริงๆกลับตอบแบบขาดเหตุผลมากหรือว่าคิดอะไรไม่รอบด้านขงเบ้งจึงใช้วิธีนี้ในการคัดกรองว่าใครฉลาดจริงและใครแค่พูดให้ดูดีดูอย่างม้าเจ๊กค่ะก็เป็นขุนพลที่มีพรสวรรค์ด้านยุทธศาสตร์ขงเบ้งก็ชอบเขามากแต่สิ่งที่ขงเบ้งไม่แน่ใจก็คือหมอนี่เก่งจริงหรือเปล่าหรือว่าดีแต่พูดแล้วตอนที่กองทัพจกกำลังรบกับวุยขงเบ้งก็เลยให้ม้าเจ๊กเป็นแม่ทัพในการป้องกันค่ายที่เขาเจียติ้งแต่ก่อนจะปล่อยให้ไปขงเบ้งก็ทดสอบโดยถามว่าเจ้าจะวางแผนป้องกันค่ายยังไงม้าเจ๊กก็ตอบอย่างมั่นใจว่าเราควรที่จะตั้งค่ายบนเขาเพราะจะมองเห็นศัตรูจากระยะไกลและก็ได้เปรียบเมื่อศัตรูบุกขึ้นมาฟังดูฉลาดใช่ไหมคะแต่ขงเบ้งรู้ทันทีว่านี่คือแผนที่ผิดเพราะถึงแม้ว่าการตั้งค่ายบนเขาจะทำให้มองเห็นศัตรูได้ง่ายแต่ข้อเสียก็คือขาดแหล่งน้ำและเสบียงถ้าศัตรูปิดล้อมก็จะอดตายทั้งกองทัพขงเบ้งเตือนม้าเจ๊กแล้วว่าอย่าประมาทศัตรูแต่สุดท้ายม้าเจ๊กก็ดื้อยืนยันว่าจะใช้แผนนี้และผลลัพธ์ก็คือกองทัพวุยของสุมาอี้ใช้วิธีในการปิดล้อมเส้นทางน้ำทำให้ทหารของม้าเจ๊กไม่มีเสบียงและก็น้ำกินไม่นานกองทัพก็แตกพ่ายม้าเจ๊กก็ต้องหนีเอาตัวรอดและทหารจำนวนมากก็ถูกฆ่าตายข้อคิดนี้นะคะก็คือว่าฉลาดแต่ขาดประสบการณ์อาจจะทำให้พังได้เวลาที่ฟังแผนของใครอย่าเชื่อในทันทีนะคะให้คิดวิเคราะห์ก่อนว่าแผนนั้นมีช่องโหว่หรือเปล่าแล้วตอนที่เล่าปี่ยังเป็นเพียงขุนศึกเล็กๆเขาก็ได้ยินชื่อเสียงของขงเบ้งว่าฉลาดสุดยอดมากแต่เขาก็ยังไม่มั่นใจว่าฉลาดจริงหรือเปล่าหรือแค่ชื่อเสียงดีเท่านั้นเล่าปี่จึงได้เดินทางไปหาขงเบ้งถึงกระท่อมกลางป่าเพื่อทดสอบดูว่าขงเบ้งมียุทธศาสตร์ที่แท้จริงหรือแค่พูดเก่งเล่าปี่ถามขงเบ้งว่าถ้าเราจะสร้างอาณาจักรใหม่เราควรจะเริ่มต้นยังไงขงเบ้งไม่ได้ตอบแบบกว้างๆนะคะแต่ให้คำตอบที่มี3เงื่อนไขที่ต้องทำให้ได้ก่อนถึงจะชนะศึกข้อแรกก็คือต้องครองเสฉวนให้ได้ก่อนเพราะเสฉวนเป็นเมืองที่มีทรัพยากรและก็มีเสบียงมากที่สุดต่อมาก็คือต้องเป็นพันธมิตรกับซุนกวนเพราะถ้าหากโจโฉโจมตีเราก็จะมีแนวร่วมช่วยป้องกันและสุดท้ายก็จะต้องใช้การรบแบบป้องกันไม่ใช่บุกตรงๆนะคะเพราะโจโฉมีกองทัพที่ใหญ่กว่าเราจะต้องชนะด้วยกลยุทธ์ไม่ใช่กำลังและเมื่อเล่าปี่ได้ฟังแล้วนะคะก็รู้เลยว่าขงเบ้งนั้นมองการไกลและก็เป็นนักวางแผนตัวจริงจากวันนั้นเขาตัดสินใจดึงขงเบ้งเข้ามาเป็นกุนซือของตนและก็เริ่มสร้างอาณาจักรจกกกขึ้นมาข้อคิดจากเรื่องนี้นะคะก็คือคนที่ฉลาดจริงจะสามารถวิเคราะห์ปัญหาเป็นระบบไม่ใช่แค่ตอบกว้างๆแผนที่ดีจะต้องมีเงื่อนไขรองรับถ้าทำไม่ได้ก็จะพังได้ตัวอย่างต่อมานะคะก็คือตอนที่โจโฉเริ่มสร้างอาณาจักรของตัวเองเขาต้องการที่ปรึกษาเก่งๆมาช่วยคิดแผน เขาก็เลยไปขอคำแนะนำจากซุนฮกซึ่งเป็นนักวางแผนที่มีชื่อเสียงโจโฉถามว่าข้าควรเริ่มต้นสร้างอำนาจยังไงดีซุนฮกไม่ได้ตอบแบบกว้างๆนะคะแต่เสนอแผนที่เป็นขั้นเป็นตอนที่ชัดเจนข้อแรกก็คือต้องควบคุมจักรพรรดิให้ได้ก่อนถ้าเกิดว่ามีพระราชาเป็นเครื่องมือก็จะได้อำนาจทางการเมืองต่อมาก็คือต้องใช้กองทัพเข้ายึดดินแดนสำคัญทีละแห่งไม่ควรทำศึกใหญ่เกินไปแต่ต้องค่อยๆขยายอำนาจและสุดท้ายก็คือต้องกำจัดศัตรูที่ฉลาดก่อนอย่างเช่นหลี่โปเล่าปี่เพราะว่าคนเหล่านี้เป็นอุปสรรคต่อแผนการพอโจโฉฟังแล้วนะคะรู้เลยว่าซุนฮกคือสุดยอดนักวางแผนแล้วจากนั้นเขาก็ดึงตัวซุนฮกมาเป็นกุนซือและก็เริ่มขยายอำนาจอย่างรวดเร็วข้อคิดจากเรื่องนี้นะคะก็คือนักคิดที่แท้จริงจะสามารถเสนอแผนที่เป็นรูปธรรมไม่ใช่แค่พูดสวยๆถ้าใครให้แผนแบบมีขั้นตอนที่ชัดเจนแสดงว่าเขาคิดมาดีแล้วจริงๆสรุปนะคะวิธีในการดูว่าใครฉลาดจริงก็คือถ้าถามถึงแผนการแล้วเขาตอบแบบมีเหตุผลแล้วก็มีเงื่อนไขในการรองรับก็คือคนนี้ฉลาดแต่ถ้าเกิดว่าเขาพูดลอยๆไม่ได้มีรายละเอียดก็อาจจะแค่พูดเก่งเท่านั้นจงอย่าเชื่อใครที่พูดแค่ดูดีต้องดูว่าเขาคิดเป็นระบบหรือเปล่าถ้าอยากรู้ว่าใครเป็นนักวางแผนตัวจริงลองให้เขาอธิบายแผนของเขาแบบละเอียดแล้วดูว่ามีเหตุผลมีน้ำหนักจริงไหมต่อมาข้อ4บอกกล่าวเคราะห์ภัยเพื่อดูความกล้าขงเบ้งบอกว่าคนเราจะเห็นธาตุแท้ก็ต่อเมื่อเจอสถานการณ์ที่เสี่ยงที่สุดถ้าอยากรู้ว่าใครมีความกล้าหรือไม่ให้ลองแจ้งข่าวร้ายหรือว่าสร้างสถานการณ์จำลองให้เขาคิดว่าอันตรายกำลังมาแล้วดูว่าเขาจะยืนหยัดสู้หรือว่าจะเผ่นหนีไปก่อนถ้าคนคนนั้นยังนิ่งไม่แตกตื่นและก็หาทางรับมือกับปัญหาได้นั่นแปลว่าเป็นคนที่มีความกล้าจริงแต่ถ้าเจอเรื่องนิดหน่อยแล้วสติแตกแบบนี้ก็อาจจะไว้ใจไม่ได้ตัวอย่างของเตียวหุยนะคะที่เป็นแม่ทัพที่ดุดันและกล้าหาญที่สุดในสามก๊กเขามักจะใช้วิธีในการทดสอบลูกน้องของตัวเองเพื่อดูว่าใครเป็นทหารที่กล้าแกร่งและใครที่แค่ทำตัวเก่งตอนที่อยู่ในค่ายเท่านั้นวันหนึ่งเตียวหุยได้ประกาศต่อหน้ากองทัพว่าศัตรูกำลังมาล้อมพวกเราแล้วใครที่กลัวก็ตายแน่ทันทีที่ได้ยินนะคะทหารบางคนเริ่มมองหน้ากันและบางคนก็ถอยหลังเล็กน้อยเพราะตกใจกลัวแต่ก็มีบางคนที่ยังยืนหยัดมั่นคงพร้อมจะจับอาวุธแล้วก็เตรียมรบอย่างเต็มที่เตียวหุยสังเกตพฤติกรรมของทุกคนแล้วเลือกไว้ใจเฉพาะคนที่ไม่แสดงอาการหวาดกลัวเพราะเขารู้ว่าในสงครามคนที่ขี้ขลาดจะเป็นตัวถ่วงและก็อาจจะทิ้งพวกพ้องไปก่อนได้ข้อคิดจากเรื่องนี้นะคะก็คือคนที่มีความกล้าจริงจะไม่แตกตื่นง่ายๆเมื่อเผชิญกับข่าวร้ายหรือว่าวิกฤตถ้าอยากรู้ว่าใครเป็นคนกล้านะคะให้ลองแจ้งปัญหาด่วนแล้วก็ดูว่าเขาตั้งสติหรือว่าหนีไปก่อนในส่วนของขงเบ้งก็เป็นสุดยอดนักวางแผนและเขาก็เคยใช้สถานการณ์จำลองเพื่อลองใจทั้งศัตรูและก็พวกพ้องของตัวเองเหตุการณ์ที่โด่งดังที่สุดก็คือศึกเมืองซีฉือ วันนั้นขงเบ้งมีกองกำลังน้อยมากนะคะแต่สุมาอี้นำทัพใหญ่มาบุกโจมตีขงเบ้งรู้ว่าตัวเองไม่สามารถเอาชนะด้วยกำลังได้แต่เขากลับเลือกที่จะเปิดประตูเมืองทิ้งไว้และก็ให้ทหารเก็บตัวเงียบๆไม่ทำอะไรเลยสุมาอี้เห็นแล้วกลับลังเลเพราะคิดว่าขงเบ้งจะต้องมีแผนซ่อนอยู่แน่ๆเขาก็เลยตัดสินใจถอยทัพไปแทนที่จะบุกเข้าไปผลก็คือขงเบ้งใช้ความนิ่งสงบเอาชนะศัตรูได้แบบไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อบางครั้งนะคะความกล้าหาญไม่ได้แปลว่าจะต้องสู้เสมอไปแต่มันคือการควบคุมสถานการณ์ด้วยไหวพริบคนที่ใจแข็งจริงจะไม่ทำอะไรให้ศัตรูจับทางได้ง่ายๆแล้วอย่างตอนที่แคว้นง่อถูกโจโฉบุกซุนกวนก็ต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่หนักมากเพราะถ้าเกิดแพ้ก็คือจบสิ้นอาณาจักรของตนแม่ทัพบางคนแนะนำว่าเราน่าจะยอมจำนนแต่ซุนกวนกลับประกาศว่าข้าจะไม่ยอมแพ้และก็ออกคำสั่งให้ใช้ยุทธศาสตร์เผาเรือของโจโฉในศึกเซ็กเพกผลก็คือแทนที่ซุนกวนจะเลือกหนีไปเขากลับกล้าเผชิญหน้ากับโจโฉและก็ใช้ไหวพริบในการสร้างชัยชนะอยากจะบอกว่าคนที่เป็นผู้นำจะต้องกล้าคิดในช่วงเวลาวิกฤตถ้าใครเริ่มลังเลเมื่อที่เผชิญกับอันตรายแสดงว่าเขาอาจจะไม่ใช่คนที่ควรฝากชีวิตไว้ได้ด้วยลิโป้เป็นนักรบที่เก่งที่สุดในยุคนั้นแต่ปัญหาของเขาก็คือขาดความกล้าในการตัดสินใจตอนที่เขาถูกศัตรูล้อมอยู่ในเมืองขุนพลของเขาแนะนำว่ารีบตีฝ่าวงล้อมออกไปแล้วก็ไปรวมพลกับกองทัพอื่นแต่ลิโป้ลังเลและก็คิดว่าควรรอให้ศัตรูอ่อนแรงก่อนค่อยสู้สุดท้ายนะคะเขาปล่อยให้โอกาสหลุดลอยไปและก็ถูกจับตัวโดยไม่ทันได้ต่อสู้อย่างเต็มที่ข้อคิดจากเรื่องนี้ก็คือ บางครั้งความลังเลก็เป็นความขลาดกลัวชนิดหนึ่งคนที่ไม่กล้าตัดสินใจในช่วงเวลาสำคัญก็อาจจะพังเพราะช้าเกินไปได้สรุปนะคะถ้าอยากรู้ว่าใครมีความกล้าจริงลองแจ้งข่าวร้ายหรือว่าสถานการณ์ฉุกเฉินแล้วดูว่าเขาจะตั้งสติแล้วก็แก้ปัญหาหรือว่าจะตื่นตระหนกแล้วหนีไปก่อนความกล้าไม่ได้หมายถึงแค่กล้าสู้แต่รวมถึงกล้าตัดสินใจด้วยนะคะคนที่อยู่กับเราในเวลาที่ยากลำบากคือคนที่ควรค่าแก่ความไว้วางใจข้อ 5 มอมเมาแล้วดูธาตุแท้ของคนขงเบ้งเคยบอกไว้นะคะว่าถ้าอยากเห็นตัวตนที่แท้จริงของใครสักคนให้ลองมอมเหล้าเขาดูเพราะเวลาคนเมาอะค่ะสำนึกแล้วก็หน้ากากที่ใส่อยู่จะหลุดออกไปใครที่เก๊กว่าเป็นคนดีก็อาจจะเผยนิสัยแย่ๆออกมาหรือว่าบางคนที่ดูนิ่งๆก็อาจจะกลายเป็นคนที่พูดมากหรือว่าขี้อ้อนมากยิ่งขึ้นยกตัวอย่างอย่างเตียวหุยก็เป็นแม่ทัพที่มีความกล้าหาญแต่เขาก็มีจุดอ่อนที่ใหญ่หลวงมากนั่นก็คือเหล้าในเวลาปกติเตียวหุยก็เป็นแม่ทัพที่เข้มแข็งดุดันกับศัตรูซื่อสัตย์ต่อเล่าปี่สุดๆแต่เวลาที่เมาเตียวหุยก็คือระเบิดเวลาดีๆนี่เองพอเหล้าเข้าปากเมื่อไหร่ก็โมโหร้ายด่ากราดทุกคนบางครั้งถึงขั้นลงมือเฆี่ยนตีลูกน้องเพราะแค่หงุดหงิดและสุดท้ายนะคะความเมานี่แหละที่ฆ่าเตียวหุยเองวันหนึ่งเขาเมาหนักมากแล้วก็ไปลงโทษลูกน้องรุนแรงจนพวกเขาโกรธจัดแล้วคืนนั้นเองค่ะลูกน้องรอให้เตียวหุยหลับสนิทแล้วก็ลอบฆ่าเขาทันทีข้อคิดจากเรื่องนี้นะคะก็คือคนที่เมาแล้วก้าวร้าวอาจจะเป็นคนที่นิสัยจริงๆเป็นแบบนั้นก็ได้แต่ปกปิดเก็บเงียบไว้ เหล้าไม่ได้เปลี่ยนคนนะคะแต่มันแค่เผยตัวตนที่แท้จริงออกมาหรืออย่างโจโฉที่แกล้งมอมเหล้าขุนพลเพื่อเช็คว่าใครควบคุมตัวเองได้โจโฉเนี่ยค่ะเขาขึ้นชื่อเรื่องของการอ่านคนเก่งเขารู้ดีว่าการจะดูว่าขุนพลคนไหนควบคุมตัวเองได้แค่ไหนก็จะต้องปล่อยให้เมาก่อนก็คืออยู่ดีๆโจโฉก็จัดงานเลี้ยงแล้วก็รินเหล้าให้ขุนพลทุกคนคนที่กินเหล้าไปนิดหน่อยแล้วยังวางตัวดีโจโฉก็มองว่าคนนี้มีสติควบคุมตัวเองได้แต่คนที่กินแล้วเริ่มเสียงดังหัวเราะไม่มีลิมิตหรือว่าพูดมากเกินไปโจโฉก็จะคิดว่าอาจจะหลุดควบคุมในสนามรบได้ข้อคิดนะคะก็คือว่าคนที่เมาแล้วยังมีสติมักจะเป็นคนที่ควบคุมตัวเองได้ดีคนที่เมาแล้วหลุดก็อาจจะเป็นคนที่เก็บกดตัวเองในชีวิตปกติก็เป็นได้ส่วนลิโป้นะคะเมาแล้วมั่นใจเกินเหตุจนพังลิโป้เป็นยอดนักรบที่เก่งที่สุดในยุคสามก๊กแต่ปัญหาก็คือว่าเขาคิดว่าตัวเองเก่งที่สุดเสมอคืออยู่ดีๆลิโป้ไปเมาแล้วพูดโอ้อวดว่าข้านี่แหละเป็นนักรบที่ไม่มีใครโค่นได้เขาพูดแบบนี้ต่อหน้าคนของต่างโต๊ะก็คือเจ้านายของเขาเองต่างโต๊ะได้ยินแล้วก็เริ่มระแวงว่าไอ้นี่จะทรยศข้าหรือเปล่าสุดท้ายลิโป้ก็ถูกหลอกให้หักหลังต่างโต๊ะแล้วสุดท้ายนะคะก็ตายเพราะความไว้ใจคนผิดข้อคิดจากเรื่องนี้ก็คือคนที่เมาแล้วพูดมากอาจจะเปิดเผยความลับที่ไม่ควรพูดความมั่นใจเกินเหตุอาจจะกลายเป็นดาบที่กลับมาทำร้ายตัวเองก็เป็นได้หรืออย่างซุนกวนนะคะที่เมาแล้วนิ่งแปลว่าไว้ใจได้ซุนกวนเป็นผู้นำที่ฉลาดและเขาก็รู้ว่าถ้าพลาดตอนเมาอาจจะทำให้เสียตำแหน่งได้ครั้งหนึ่งซุนกวนถูกทดสอบโดยคนรอบตัวเขารู้โดยทันทีนะคะว่ามีคนจ้องจะจับผิดเลยเลือกที่จะดื่มแต่ไม่เมาพอคนอื่นเริ่มกรึมๆแล้วค่ะก็เริ่มพูดจาโอ้อวดซุนกวนก็ยังนั่งนิ่งแล้วก็ฟังเงียบๆสุดท้ายแล้วนะคะทุกคนรู้ว่าซุนกวนเป็นคนที่ควบคุมตัวเองได้ดีแม้ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ที่ผ่อนคลายที่สุดข้อคิดจากเรื่องนี้ก็คือคนที่เมาแล้วนิ่งอาจจะเป็นคนที่มีวุฒิภาวะสูงบางครั้งคนที่ไม่พูดอะไรออกมาตอนเมาอาจจะเป็นคนที่ฉลาดและก็ระวังตัวที่สุดก็เป็นได้สรุปนะคะก็คือว่าถ้าอยากรู้ว่าใครเป็นคนยังไงให้ดูพฤติกรรมตอนเมาคนที่เมาแล้วก้าวร้าวอาจจะเป็นคนที่มีความรุนแรงอยู่ในตัวแต่ปกติแค่เก็บเงียบไว้คนที่เมาแล้วโอ้อวดอาจจะเป็นคนที่ต้องการการยอมรับจากคนอื่นคนที่เมาแล้วพูดมากเกินไปอาจจะเป็นคนที่เก็บกดอะไรบางอย่างไว้ในใจส่วนคนที่เมาแล้วยังมีสติและก็นิ่งๆก็แสดงว่าเป็นคนที่สามารถควบคุมตัวเองได้จำไว้นะคะว่าเราไม่ได้ทำให้คนเปลี่ยนแต่มันเปิดเผยว่าคนคนนั้นเป็นคนยังไงข้อ 6 ล่อด้วยผลประโยชน์แล้วดูให้ชัดว่าใครซื่อสัตย์ใครเห็นแก่เงินขงเบ้งเคยบอกไว้นะคะว่าอยากรู้ว่าใครจริงใจหรือใครแค่ทำดีต่อหน้าก็ให้ลองยื่นผลประโยชน์ให้ดูคนที่ซื่อสัตย์จริงจะไม่หวั่นไหวไปกับเงินหรือว่าอำนาจแต่ถ้าใครรีบคว้าไว้โดยไม่ได้คิดถึงศีลธรรม บอกได้เลยนะคะว่าไว้ใจไม่ได้ในสามก๊กมีตัวอย่างของคนที่โดนล่อด้วยเงินทองอำนาจหรือว่าโอกาสแล้วก็โป๊ะแตกไปเยอะมากมาดูกันนะคะว่าใครที่สอบผ่านและใครพังบ้างอย่างลีโป้ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นนักรบที่เก่งที่สุดในยุคสามก๊กแต่เขามีข้อเสียที่ใหญ่มากนั่นก็คือความโลภใครให้มากกว่าก็พร้อมที่จะเปลี่ยนข้างทันทีตอนแรกลิโป้เป็นทหารของต่างโต๊ะต่างโต๊ะดูแลลิโป้ดีมากให้ตำแหน่งใหญ่โตให้ขี่ม้าเซ็กเทาสุดเท่แต่ปัญหาก็คือต่างโต๊ะเป็นทรราชที่ทุกคนเกลียดแล้วจากนั้นอองอุ่นก็คือขุนนางในราชสำนักนะคะก็ได้เห็นจุดอ่อนนี้ก็เลยใช้เงินล่อลิโป้เขาบอกว่าถ้าเจ้าฆ่าต่างโต๊ะข้าจะให้เจ้ามียศสูงขึ้นและก็เป็นใหญ่ในวังเมื่อลิโป้ฟังแล้วก็รีบตกลงทันทีแบบไม่ได้คิดอะไรสุดท้ายค่ะลิโป้ก็หักหลังเจ้านายตัวเองแทงต่างโต๊ะตายคาวังแล้วเป็นยังไงล่ะคะท้ายที่สุดคนที่หักหลังคนอื่นก็มักจะถูกหักหลังกลับอยู่ดีหลังจากนั้นลิโป้ก็โดนใช้เป็นเครื่องมือไปเรื่อยๆเพราะใครๆก็รู้ว่าคนนี้ซื้อได้ด้วยเงินและสุดท้ายนะคะลิโป้ก็ถูกจับและก็โดนประหารต่อมาเป็นเรื่องของกวนอูค่ะกวนอูเป็นนักรบที่ขึ้นชื่อเรื่องความจงรักภักดีมากที่สุดในสามก๊กต่อให้มีอำนาจหรือว่ามีเงินทองมาล่อมากแค่ไหนเขาก็ไม่เปลี่ยนใจตอนที่กวนอูถูกจับโดยซุนกวนซุนกวนก็อยากได้กวนอูมาเป็นพวกนะคะก็เลยเสนอให้ถ้าเกิดมาอยู่กับข้าเจ้าจะมีตำแหน่งใหญ่โตและก็ได้ครองแคว้นนี้แต่กวนอูตอบกลับแบบนิ่งๆว่าข้ารับใช้เล่าปี่มาตั้งแต่แรกและข้าก็จะอยู่ข้างเขาจนวันสุดท้ายซุนกวนรู้เลยนะคะว่าคนนี้ซื้อไม่ได้ด้วยเงินหรือว่าอำนาจแต่เพราะแบบนี้กวนอูก็เลยต้องถูกประหารเพราะเขายอมตายดีกว่าทรยศเจ้านายตัวเองหรืออย่างโจโฉนะคะที่ใช้เงินซื้อนักรบโจโฉเป็นคนที่เข้าใจจิตใจมนุษย์มากเขารู้ว่าบางคนมีความซื่อสัตย์จริงแต่บางคนซื่อสัตย์แค่เพราะว่ายังไม่มีเงินโจโฉทดสอบโดยการเสนอทองให้แม่ทัพของข้าศึกเขาบอกว่าถ้าเจ้ามาอยู่กับข้าข้าจะให้ทองคำให้รถม้าและก็ที่ดินมากมายบางคนเปลี่ยนข้างทันทีแบบไม่ต้องคิดเยอะซึ่งคนพวกนี้สุดท้ายนะคะก็โดนโจโฉใช้เป็นเครื่องมือแต่บางคนปฏิเสธแล้วก็ยืนหยัดสู้ต่อไปเพราะเขามีความซื่อสัตย์ต่อแผ่นดินของตัวเองจำไว้นะคะว่าคนที่เปลี่ยนข้างง่ายๆเพราะเงินอาจจะไม่ใช่คนที่ไว้วางใจได้แต่คนที่ปฏิเสธเงินเพื่อรักษาคุณธรรมคือคนที่ควรค่าแก่การร่วมงานด้วยซูมาอี้เป็นคนที่ฉลาดและรู้ว่าถ้าแสดงออกว่าอยากได้อำนาจมากเกินไปจะโดนกำจัดโจผีลูกของโจโฉก็ลองใจด้วยอำนาจนะคะโจผีให้ตำแหน่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเพื่อดูว่าซูมาอี้จะทำตัวยังไงถ้าซูมาอี้กระตือรือร้นมากเกินไปก็แสดงว่าอยากมีอำนาจแล้วก็อาจจะโดนกำจัดได้แต่ซูมาอี้เลือกที่จะแกล้งทำตัวเป็นลูกน้องดีเด่นทำให้ตระกูลโจตายใจ พอเวลาผ่านไปสุมาอี้ก็ล้มตระกูลโจแล้วก็ตั้งราชวงศ์ใหม่ได้สำเร็จ ข้อคิดจากเรื่องนี้ก็คือ บางคนอาจจะดูซื่อสัตย์แต่จริงๆแล้วรอเวลาเหมาะสมในการขึ้นสู่อำนาจ ความซื่อสัตย์จะต้องดูระยะยาว ไม่ใช่แค่ตอนที่ยังไม่มีโอกาสใหญ่ในมือจำไว้นะคะว่าคนที่เคยหักหลังคนอื่นได้เพราะเงินก็สามารถหักหลังคุณได้เช่นกัน ข้อ 7 มอบหมายภารกิจเพื่อดูว่าจะรักษาสัญญาจริงไหมหรือแค่พูดเอาเท่ขงเบ้งบอกเอาไว้ว่าอย่าเชื่อใจใครแค่เพราะว่าเขาพูดดี ให้ดูที่การกระทำดีกว่า ถ้าอยากจะรู้ว่าใครรักษาสัญญาจริงๆ หรือแค่พูดให้ดูดี ลองให้เขาทำภารกิจสำคัญ แล้วก็รอดูว่าเขาจะทำได้ไหม บางคนปากบอกว่าให้ไว้ใจได้เลย แต่พอถึงเวลาจริงๆ ดันหายตัวไป แบบนี้ไว้ใจไม่ได้ แต่ถ้าใครรับปากแล้วทำตามจริงได้ นั่นแหละค่ะ ที่คู่ควรกับความไว้วางใจ สุมาอี้เป็นนักวางแผนที่ฉลาดมาก และที่สำคัญนะคะ เขาก็เป็นคนที่รักษาสัญญาแบบเงียบๆ แต่ก็มีแผนซ่อนอยู่ตลอด ตอนที่โจโฉให้สุมาอี้ดูแลบ้านเมือง โจโฉก็ไม่ได้ไว้ใจสุมาอี้มากเท่าไหร่นะคะ เพราะรู้ว่าเขาฉลาดเกินไป แต่ก็ต้องใช้เขา เพราะสุมาอี้เป็นคนเดียวที่สามารถดูแลราชสำนักได้ สุมาอี้รับคำสั่งแล้วก็ทำตามเป๊ะๆเลยค่ะ เขาไม่ได้แสดงตัวว่าอยากมีอำนาจ แต่ทำทุกอย่างให้โจโฉและโจผีเชื่อว่าข้านี่แหละคือข้าราชการที่ซื่อสัตย์สุดๆ แต่ความจริงก็คือสุมาอี้กำลังรอเวลาของตัวเองนะคะ พอถึงเวลาที่เหมาะสม หลังจากที่ตระกูลโจอ่อนแอลง สุมาอี้ก็พลิกเกมยึดอำนาจ และก็สร้างราชวงศ์ของตัวเอง และกวนอูก็เป็นตัวอย่างของคนที่รักษาสัจจะจนวันสุดท้าย ถ้ารับปากอะไรไว้ ต่อให้ต้องตายก็ไม่มีวันผิดคำพูด ตอนที่เล่าปี่มอบหมายให้กวนอูดูแลบ้านเมือง เล่าปี่ก็ต้องไปทำศึก แล้วก็ฝากเมืองให้กวนอูปกป้อง กวนอูรับปากว่าข้าจะดูแลเมืองนี้ และก็จะไม่ยอมให้ใครมายึดได้ แม้กองทัพศัตรูจะมากดดัน กวนอูก็ไม่เปลี่ยนใจ ซุนกวนพยายามที่จะเกลี้ยกล่อมให้กวนอูยอมแพ้ แต่กวนอูตอบกลับว่าข้าเป็นขุนพลของเล่าปี่ข้าจะไม่มีวันหักหลังเขา และสุดท้ายนะคะ กวนอูถูกจับและก็ถูกประหาร แต่เขาก็ไม่เคยคิดทรยศแม้แต่วินาทีเดียว ส่วนลิโป้เป็นตัวอย่างของคนที่ปากบอกซื่อสัตย์แต่สุดท้ายผิดสัญญาตลอด ตอนที่เขารับใช้ตั๋งโต๊ะ ลิโป้บอกว่าข้าจะจงรักภักดีต่อตั๋งโต๊ะตลอดไป แต่พอมีคนมาเสนอเงินและก็อำนาจให้ ลิโป้กลับหักหลังตั๋งโต๊ะและก็ฆ่าเขาเอง หลังจากนั้นลิโป้ก็พูดแบบเดิมกับโจโฉ เขาบอกโจโฉว่าข้าจะภักดีต่อท่าน ขอให้ไว้ชีวิตข้าเถอะ แต่โจโฉรู้ทัน คนที่เคยผิดคำพูดมาแล้วก็จะผิดคำพูดอีก สุดท้ายโจโฉก็ไม่ได้ไว้ชีวิตลิโป้ และก็สั่งประหารทันที ข้อคิดจากเรื่องนี้ก็คือ คนที่ผิดสัญญาบ่อยๆ สุดท้ายจะไม่มีใครเชื่อถือ ถ้าใครเคยผิดสัญญาหนึ่งครั้ง ก็มีโอกาสสูงนะคะ ที่เขาจะผิดสัญญาอีกในอนาคต จำไว้นะคะว่าการกระทำสำคัญกว่าคำพูดเสมอ คนที่พูดเก่งไม่ได้แปลว่าจะทำได้ดี ให้ลองทดสอบเขาก่อน แล้วดูว่าเขาจะทำสำเร็จหรือไม่ ลองคิดดูนะคะ คนรอบตัวของคุณเคยมีใครที่พูดแล้วทำได้จริงไหม หรือว่าเคยเจอใครที่รับปากแบบอย่างสวยหรูแต่สุดท้ายก็หายไปดื้อๆถ้ามีคนที่รักษาสัญญาได้จริงจงรักษาคนคนนั้นไว้เพราะเขาคือคนที่ไว้ใจได้มากที่สุดสรุปเลยนะคะทั้ง7วิธีนี้สามารถใช้ได้จริงลองแล้วคุณจะรู้ว่าใครเป็นยังไงใครที่ซื่อสัตย์ก็คือคนที่ผ่านทุกข้อแบบไม่มีแววว่าจะโกงคือของจริงใครที่ไม่น่าไว้วางใจก็คือคนที่เปลี่ยนใจง่ายโลภหรือว่าผิดคำพูดบ่อยๆก็จะต้องระวังใครที่เราจะต้องจับตาดูให้ดีก็คือคนที่นิ่งเงียบรอเวลาอาจจะไม่ได้แปลว่าดีเสมอไปนะคะจะต้องดูให้ลึกขึ้นแล้วเทคนิคของขงเบ้งก็ไม่ได้ใช้ได้แค่ในสนามรบเท่านั้นแต่สามารถใช้ได้กับการทำงานการเลือกเพื่อนหรือแม้แต่ในความสัมพันธ์ถ้าใช้ให้เป็นคุณก็จะไม่ถูกหลอกง่ายๆอีกต่อไปใครที่อยากรู้ว่าเพื่อนร่วมงานสามารถไว้ใจได้ไหมใครที่อยากรู้ว่าแฟนเป็นคนยังไงหรือว่าใครที่อยากรู้ว่าคนรอบตัวจริงใจแค่ไหนลองใช้ทั้ง7วิธีนี้ดูนะคะแล้วคุณจะมองคนออกแบบทะลุปรุโปร่งแล้วถ้าใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ